สวัสดีครับทุกคน อัปเดตกันนะครับกับเรื่องราวของ Lisa คลิปนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งงานที่ทั่วโลกนั้นรอคอยและ Lisa ก็ได้ปรากฏตัวเข้าร่วมงานฟุตบอลนะครับเป็นพรีเมียร์ลีกสุดยิ่งใหญ่และ Lisa นั้นเนี่ยก็ได้รับหน้าที่สุดยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับรอบนี้ Lisa มาในธีมของผึ้งน้อยแฟนๆบอกว่าเป็นผึ้งน้อยที่น่าเอ็นดูมากๆอยู่ในสนามอยู่กลางสนาม Lisa ตัวเล็กนิดเดียวยิ่งมาอยู่ใกล้ๆกับนักบอลแล้วด้วย Lisa ก็เลยยิ่งดูตัวเล็กขึ้นไปอีกลงสนามโยนเหรียญนะครับเพื่อเป็นการเริ่มการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่แฟนๆบอลเนี่ยเขารอดูกันและ Lisa นั้นเนี่ยก็ได้รับโอกาสนี้หลายๆคนบอกว่านี่คือคนไทยคนแรกเลยที่ได้ทำหน้าที่สุดยิ่งใหญ่สุดเป็นเกียรติเป็นศรีให้กับประเทศไทยคนในสนามเนี่ยนับหมื่นนับแสนนะครับลายล้อมรอบสนามกำลังมองดู Lisa โยนเหรียญนี่ยังไม่รวมคนที่ดูไลฟ์นะครับจากทั่วทุกมุมโลกที่ให้ความสนใจกับการแข่งครั้งนี้เขาได้เห็น Lisa ได้เจอหน้าสาวสวยคนนี้กันหมดเลยคนไทยสุดจะภูมิใจตอนนี้ออกข่าวกันรัวๆแล้วนะครับรอบนี้เป็นบิ๊กแมตช์เลยระหว่างอาร์เซนอลแล้วก็ท็อตแนมจัดขึ้นที่เอมิเรตสเตเดียมทั่วโลกฮือฮากับการมาของ Lisa สาวลาลิสามโนบาลศิลปินชาวไทยนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยถือได้ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์เป็นร็อกสตาร์ระดับโลกแล้วได้เข้าร่วมงานนี้ด้วยและ Lisa ก็ไม่ทำให้เสียชื่อเสียงเลยลินลี่สุดจะภูมิใจในตัวเด็กคนนี้มากๆจากถูกเชิญให้ไปดูการแข่งขันในวันนั้นสู่ในวันนี้ที่ Lisa เนี่ยได้ลงสนามจริงแถมยังได้ทำการโยนเหรียญซึ่งเป็นเกียรติมากๆนะครับไม่ใช่ว่าใครจะทำก็ได้ต้องเป็นคนที่ถูกเลือกจริงๆเท่านั้นแล้วก็ควรค่าแก่การได้รับเกียรตินี้เท่านั้น Lisa ของเราทำได้นะครับมายินดีกับอีกหนึ่งความสำเร็จของ Lisa ในวงการกีฬาโดยเฉพาะวงการบอลโลกกันคลิปนี้เราแวะอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ